ริต้า ศรีริต้าพูดถึงลุคล่าสุดต้าเหนิง ถึงขั้นพูดใส่นางเอกรุ่นน้องริต้าพูดถึงลุคล่าสุดต้าเหนิง จนคนแห่ไลค์ริต้า ศรีริต้าพูดถึงลุคล่าสุดต้าเหนิงหลังอดใจไม่ไหวไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็สวยเป๊ะ ไม่มีเปลี่ยนสำหรับต้าเหนิงกัญญาวีสองเมืองนักแสดงนางแบบชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น 2 เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนแต่งตัวอะไรก็สวยเป๊ะเวอร์อย่างล่าสุดเธอโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ต้าเหนิงแต่งเต็มในงานสุดยิ่งใหญ่ Bulgari Serpenti 75 Years Anniversary Pop-up งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่น IG เลยทีเดียว แม้กระทั่งริต้า ศรีริต้ายังอดใจไม่ไหวคอมเมนต์ชมว่าสวยมาก sis คนแห่กดไลค์เพียบและหากย้อนกลับไปต้าเหนิงกัญญาวีสองเมืองเกิดวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด มีพี่ชายหนึ่งคนคือต้าหนิน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรีสาขาวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ วิทยาลัยสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง ต้าเหนิงกัญญาวีเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ พ.ศ. 2555 และไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 ต่อมา เธอได้รับรางวัล Hormones The Next Gen การแข่งขันเพื่อค้นหานักแสดงของค่ายหนัง GTH ทำให้ได้รับบทเจน มหัทธโนฤกษ์จึงเป็นผลงานที่เป็นที่รู้จักในหมู่วัยรุ่นในซีรีส์ฮอร์โมนส์วัยวาวุ่นฤดูกาลที่ 2 ในปี พ.ศ. 2557 หลังจากนั้นมีผลงานอื่น ๆ ในวงการบันเทิงมากมาย นอกเหนือจากนักแสดงเธอยังเป็นนางแบบที่น่าจับตามองด้านชีวิตส่วนตัว ต้าเหนิงกัญญาวีกำลังคบหาดูใจกับเจเจกฤษณภูมิ พิบูลสงคราม ได้ประมาณ 5 ปีที่ปลูกต้นรักร่วมค่าย เนื่องจากทั้งคู่เป็นนักแสดงสังกัด นาดาวบางกอกสังกัดเดียวกัน เรียกว่าเป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉา เพราะหวานกันแบบเรื่อยๆ แต่หวานนาน ล่าสุดลุคของเธอนั้นโด่งดังกับลุคผมสีส้มทำเอาสาวๆ ทั้งประเทศแห่ทำตามนั่นเอง